สี่ห้องใจ ของฉัน คอยจ้อง
น้ำสังเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาว ขึ้นบันไดซ้ายบันไดขวาลงบันไดหน้ารับยาหม่องด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว งานแต่งงาน
ก็รู้ไงงานแต่ง
แล้วมึงมาขึ้นบันไดซ้ายขวาลงบันไดกลางอะไรเนี่ย
ขึ้นทางเดียวลงทางเดียวอึดอัดไตหาเลย
ของงานมันใหญ่
คนมันมาเยอะไง
อ๋อแต่ว่าไอของชำร่วยเนี่ย
ของชำร่วย
เขาแจกพวกตะเกียบช้อนคู่อะไรอย่างนี้
มันเกิดแล้ว
แจกอะไร
งานเราแจกยาหม่อง
วันนะ สุขภา รัง สุขล้น กราบขอบพระคุณ ท่านทุกคน ให้เจริญในบุญกุศล มหาศาล ญาติโยมทุกทุกคน จงสุขี ด้วยพรพระทั้งสี่ประการ สาธุ กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อพระอธิการอดิศร ยะโสธโรพระเดชคุณเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ขอบคุณคณะกรรมการพี่น้องชาวบ้านวัดสว่างอารมณ์ร่วมใจจัดงานฝังลูกนิมิต นะครับผ่านมาแล้วนะครับหลายคืนนะครับพรุ่งนี้ก็ชม หลานชาย
การทำบุญไม่สิ้นสุด
ชาละวันกันทุลัง ครั้งโกทาง
หม่อมเจ้าค่ะ
ชาวเมืองมุง ทะลุบา ทอดอาง ไหล
หม่อมเจ้าค่ะ ช่วยน้องเถอะเจ้าค่ะ ขอได้ไหมเจ้าค่ะ อย่าสู้กันเพราะน้องอีกเลยเจ้าค่ะ หม่อมเจ้าค่ะ
บทบาทของสองศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถในด้านการแสดงหลากหลาย
หม่อมเจ้าค่ะ ช่วยน้องจะโอ้ย หม่อมพี่หม่อมพี่บาดเจ็บอยู่นะอย่าเข้าไปใกล้นะมันอันตรายอย่าสู้กันเพราะน้องเลย
เป็นความตั้งใจเพื่อตอบแทนท่านเจ้าภาพใจบุญ คุณแม่น้อยพรหมสุวรรณ
เถอะนะหม่อมเจ้าค่ะ
เป็นความตั้งใจที่ตอบแทน
น้องขอพอเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
กลับมาหาเมียเธอ
ที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศ ได้รับชมศิลปะกันอย่าง เต็มที่ เต็มความสามารถ เต็มอิ่มกับท้องเรื่อง ที่สนุกสนานแฝงเอาไว้ด้วยแง่คิดคติสอนใจ
พอเจ้าค่ะ
เป็นบทบาทและปณิธาน ของกลุ่มศิลปินลูกหลานกตัญญูสุพรรณบุรีอาดิเทพฟ้ารุ่ง
เจ้าค่ะ
หนึ่งร้องสองรำ
อย่าสู้กับเขาอีกเลยเจ้าค่ะ
สามเร็วสี่สาระและห้าตลก
หม่อม พี่อย่าสู้กับเขาเลยเจ้าค่ะ
นี่เป็นบทบาทอย่างเต็มความสามารถของศิลปิน
ผมเจ้าค่ะ
พระเอกพี่พระเอกน้อง
อย่าประหารเลยเถิดนะเจ้าค่ะ เพียงเท่านี้ผมพี่ผมก็บาดเจ็บมากพออยู่แล้ว เจ้าค่ะ น้องขอนะเจ้าค่ะกลับมาอยู่กับน้องเถิดเพียงเท่านี้ก็